สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการคนคุ้นชินนะคะ ก็ยังอยู่กับไกรจูชินเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนค่ะ
สวัสดีครับไกลครับ
สวัสดีค่ะจูค่ะไกจูชินค่ะ
เพิ่มเติมด้วยโมโม่
โมโม่ครับสวัสดีค่ะ
นะคะเดี๋ยวโมโม่จะมา ในคลิปนี้ละ แต่ก่อนอื่นต้องบอกแบบนี้ก่อน จริงๆไกจูชินเนี่ยเรามาเยี่ยมบ้านเขานานละประมาณสัก2 ปีแล้วค่ะ แล้วก็คลิปนี้ก็คือเหมือนกลับมา
อัปเดตเนาะอืม
เยี่ยมเยียนอัปเดต แต่ว่าเดี๋ยวให้เขาพูดถึงก่อนว่าเผื่อเพื่อนๆไม่ได้ดูในคลิปก่อนหน้านู้นหรือคลิปที่แล้ว ให้เขาพูดถึงก่อนว่าที่มาที่ไปในการเลี้ยงชินเนี่ยมันคือยังไงมาจากไหน
อืมได้ก็คือไกลอ่ะเคยเห็นชินชิล่าครั้งแรกก็ประมาณสัก ก่อนปี40เนาะแล้วก็ ช่วงนั้นก็ราคายังสูงอยู่ก็เก็บไว้ในใจ
เกิดในใจชูขึ้นมา2 นิ้ว
อ่าจนวันหนึ่งอยู่ดีจูก็เปิด
เออคลิปไอ้
คลิป
มันมีคาเมลอน
อ่า
อ่าเปิดคลิปให้ดู
อ่าอ่าอ่า
ตอนนั้นก็บอกว่าอุ้ยเนี่ยน่ารักมากเลยมันคือตัวอะไรไม่รู้เขาบอกว่ามันเป็นชินชิล่าอะไรเงี้ยไกลบอกเออเขารู้
อืม อืม อืม
อะไรเงี้ยมีนู่นมีนี่ไปดูไหมล่ะฟาร์มอยู่สายสองใกล้ๆบ้านเราเองอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
อืม
เออก็เลยแบบอ่ะเราไปดูตอนนั้นอ่ะจริงๆเราอ่ะคุยกันว่าไปดูกันก่อนแล้วก็ ถ้าเราจะเลี้ยงจริงๆอ่ะเอาแค่แบบเลี้ยงตัวไม่แพงนะเออเหมือนตั้งงบเอาไว้ว่าเบ็ดเสร็จทุกอย่างแล้วอ่ะไม่อยากให้เกิน15,000
อ่า อ่า
15,000ถึง20,000แค่นี้พอ
เบ็ดเสร็จทุกอย่าง
เออก็คือเหมือนรับลูกมาพร้อมกรงพร้อมอะไรก็คือเรามีงบอยู่แค่นี้ไม่อยากให้
ใช่
อืม
เกินงบ
อืม
อะไรเงี้ยกับการเลี้ยงสัตว์หนึ่งตัวตอนนั้นคิดแบบนี้เนาะแบบเออจะรับมาก็คือเราดูแลเขาไหวเท่านี้อ่ะแล้วก็มันก็ต้องมีเงินทุนสำรองสำหรับใดๆดูแลรักษาค่าอาหารนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยก็เลยคุยกันว่าตั้งงบไป20,000
เออ แต่จริงๆไกลไม่ได้แบบนั้นไกลไม่ได้คิดแบบนั้น
ไม่ครับ
อืม
ถูก
ใช่ไกก็ไปดูมาหลายที่เนาะไม่ว่าจะเป็นตลาดสัตว์เลี้ยงหรือ
No.
ไม่ว่า
ที่ไหนๆว่างั้นเถอะอ่า
ที่ไหนแล้วอินเทอร์เน็ตข้อมูลตอนนั้นก็เริ่มมีข้อมูลเยอะละ แล้วก็ไปดูมาหลายที่
อืม
แต่ด้วยสเปคของไกอ่ะเวลาไกเห็นหรือว่าไกจะซื้อสัตว์เลี้ยงหรืออะไรอย่างเงี้ยเราชอบโครงสร้างที่ใหญ่
เออ
เพราะว่า มันก็ มันสวยด้วยแล้วก็อีกอย่างคือจูเขาชอบแบบอะไรที่แบบฟัดได้เล่นได้
อ่า แต่พอมาคุยกับจูจูเขามีสเปคแบบนี้ก่อนแล้วตอนนั้นไกลทำยังก็แล้วแต่จูก่อน
แล้วแต่จูก่อนให้เขาเดินเลือกก่อน
อ่าคือให้เขาเจอเองก่อน
ให้เขาเดินก่อนใช่
ใช่ เขาก็เหมือนแบบอ่ะเธอเข้าไปก็เดี๋ยวเราไปดูของจริงก็เข้าไปดูจริงๆแล้วทีเนี้ยพออย่างเงี้ยพี่ชูเอามาให้จับเขาเอาตัวอ่ะเนี่ยตัว7,000อ่ะอ่ะลองอุ้มดูอู้อู้แค่นี้ก็นุ่มแล้วเนาะอืมน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่พออ่ะอันเนี้ยอันนี้เป็นโชว์แชมป์นะคะปุ๊บ
อืม
พอเราจับอ่ะ เออว่ะ รู้เลยว่าทำไมถึงเรียกเพชรทำไมถึงเรียกโชว์แชมป์ทำไม 7,000 ทำไม 25,000 แล้วพอยิ่งมีลูก มันรู้สึกว่าเอ้ยลูกตัวใหญ่มากที่ตอนนั้นคราวที่แล้วเราบอกว่าลูกเป็น
ลูกโทนนะรู้เหมือนลูก
เอาโทน
very standard ใช่ไหมแล้วมันตัวใหญ่มากด้วยไซส์เขาอะไรเขาแต่ถึงแม้ว่าลูกออกมา3ตัว
โทนอ่า
เขาก็ใหญ่ทุกตัว
อ่า
ใช่มันไม่ได้แบบว่าโอ้พอ3ตัวแล้วแบ่งกันกินแบ่งกันใช้แล้วมันจะแบบไซส์มันจะลดทอนลงไปไม่โครงสร้างเขาดีทั้ง3ตัวแล้วก็ขนเอยอะไรเอยคือทุกตอกย้ำเลยว่าโอ้ทุกอย่างนี้มันคือต้นทุน
ไม่
อืม
จริงๆที่เขาได้มาจากพ่อแม่เขา
งั้นหมายความว่าตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนเนี้ยสิ่งที่กายคิดเรื่องของมาตรฐานเรื่องของฟอร์มของเขาเนี่ยก็คือกายรู้สึกว่า
มีผลใช่มีผลแล้วก็เราก็เห็นแล้วครับว่าลูกแต่ละตัวออกมาเป็น
มันโอเค
ก็จริงเพราะว่าก็ยังคุยกันอยู่ถึงทุกวันนี้ว่าเออถ้าตอนนั้นเราเลือกเกรดเพชรอะยังไงมันก็ไม่จบที่เพชร
ลักษณะไง เพราะเราเลี้ยงไงเพราะเราเป็นคนเลี้ยง
เพราะว่าเราเป็นคนเลี้ยงแล้วเราเห็นมันด้วยตัวของเอง
ทุกวันน่ะ
คือถ้าเราเห็นเขาที่เพชรสุดท้าย ในวันหนึ่งที่เราพร้อมเราก็ต้องไปถึงโชว์แชมป์อยู่ดี
อ่าเพราะมันคือความชอบของ
เนาะมันก็คือ
อ่า
เรา
ใช่
ใช่
งั้นขอเทคนิคหน่อย มีลูกมาหกเจ็ดคอกละลูกหนึ่งตัวก็มีละสองตัวก็มีละสามตัวก็มีละเทคนิคในการดูแลเด็กๆทำยังไง
คือเอาจริงๆเริ่มจากตอนแรกอะลูกอะไม่เคยคลอดที่บ้านเลย ลูกเป็นลูกเลี้ยงเออใช่เข้าแคมป์คือ
ไปคลอดที่แฟรี่ชินตลอด จริงๆต้องเป็นของแฟรี่ชินนะ
ท้องที่แฟรี่ชิน
เออ
<laughs> เดี๋ยวยกเดี๋ยวแบ่งให้
เออต้องแบ่งนะต้องมีแบ่งนะ
ก็คือจูชั่งน้ำหนักเช้ากลางวันเย็นเลยนะ
ใช่
อย่างตอนที่1ตัวหรือ2ตัวยังชั่งแค่เช้าเย็นในช่วง2วีคแรกเนาะแต่พอมาเป็น3ตัวชั่งเช้ากลางวันเย็นคือแบบกังวลมากก็คือชั่งไปเลยเทคนิคของจูอะจริงๆก็ทำเหมือนที่พี่ลี่บอกแหละก็คือพอตัวเนี้ยตัวเล็กสุดเหมือนเขากินนมไม่ทันเพื่อนเราก็จะกันไอ้2ตัวเนี้ยออกมา
อืม อืม อืม
ให้เขาได้มีสเปซอยู่กับแม่เขา2 คน
อ่า อ่าอ่า
เขาก็จะได้มีเหมือนแบบช่วงเวลาที่เขาได้ดูดนมให้ทานกันบ้างอะไรเงี้ยตั้งแต่วันแรก2วันแรกเลยก็คือการออกปุ๊บให้เนี่ยได้อยู่กับแม่นานหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะพยายามทำแบบนี้ก็น้ำหนักเขาก็เริ่มขึ้นเริ่มกระเตื้องขึ้นอะไรเงี้ยทุกครั้งที่ทำความสะอาดกรงก็จะกันให้แม่กับลูกให้ตัวจิ๋วอยู่กับแม่แล้วก็เอาไอ้2ตัวเนี้ยออกมาอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะประมาณเนี้ยในการที่จะช่วยเหมือนช่วยเขาอ่ะ
อืม แล้วมี plan อยากจะแบบเพิ่มชินอีกไหม นี่จริงๆตอนนี้นี่คือกรงก็คือแน่นนะ
คือ แน่นะอันนี้คือครบทุกกรงแล้ว
ครบทุกกรง
เออปกติจะมี space ว่างเผื่อไว้
ไม่มีช่องว่าง จะเหลือห้องหนึ่ง2 ห้องอะไรอย่างเงี้ย
อื อันนี้คือแน่นแบบนี้ละมี plan จะเพิ่มชินอีกไหม
ตอนนี้ก็คือน่าจะยังก่อน
อ่ะอันนี้คือการซื้อถูกไหม อ่ะแล้วมี plan จะจับคู่งอกเด็กๆอีกไหม
อันนี้ก็ยังก่อน
เพราะว่าบ้านเนี้ย
ต้องเบรก
เขาไม่ได้ขายชินนะ
ใช่
ที่บอกว่าหกเจ็ดข้อต่างๆนานา
ก็อยู่
ก็คือไม่ได้ขายไม่ได้จำหน่ายไม่ได้ใดๆนะ
ใช่
ทำไม
อืมเป็นความผูกพันเนอะมันเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เกิด
มัน เออเลี้ยงมาใช่มันก็แบบเหมือนเราเห็นเขามาตั้งแต่เด็กอ่ะเออมันก็
อืม
อืม
เลยแบบเหมือนไอ้นี่ก็เสียดายเธอจะขายลูกเธอลงเหรอคำเนี้ย
อืม
มันก็แบบนั่นแหละเราก็เก็บหมด
ก็คือยัง นี่ค่ะก็เลยมีการงอก
งอก
item เด็ดใหม่
<laughs>
ชินน่ะจบละตอนนี้มีงอก
อ่า
item เด็ดเป็นเจ้าชิวาว่าตัว
ผมเชื่อว่า
ใช่
นี้คือยังไงทำไมที่มาที่ไปทำไมยังไง
กลม ก็คือพอเราเล่นกับชิน คือชินอะตอบโจทย์เราทุกอย่างแหละคือเรา
อืม
happy มากแต่ทีเนี้ยมันเหมือนเราก็ยังอยากได้อะไรที่มันเอาพาไปข้างนอกได
อืม แฮน้เดิลเราได้
กอดได้อะไรอย่างเงี้ย เติมในส่วนที่ชินอะไม่มี
อืม
และอีกอย่างนึงก็คือแบบข้างนอกบ้านอะมีหมาใหญ่ เราอยากได้เด็กที่แบบสามารถอยู่กับเราใน space นี้ได้
อืม
เราก็คือเหมือนค่อยๆตัด choice อะไปเรื่อยๆว่าเออตัวแบบขนาดไหนที่สามารถอยู่กับเราได้
อืม
สองก็คือเราอยากได้เด็กที่สามารถอยู่กับลูก
เหมือน
อยู่
ของเรา
ชิน
กับพี่ๆได้
ได้ใช่เพราะว่าโจทย์แรกของเราคือชินชิล่า พอแบบพี่ๆเขาอยู่กันมาก่อนแล้วเด็กที่จะมาลำดับที่สองถัดจากพี่ก็คือมันก็ต้องอยู่กับพี่ๆได้ด้วยเหมือนกัน
อ่า อืม
ทีเนี้ยพอเป็นชิวาวาด้วยความไซส์ของเขาอะเนาะเล็กมันก็ตอบโจทย์อยู่กับเราได้อยู่กับพี่ได้เล่นคือเหมือนถ้าเราจะปล่อยวิ่งด้วยกันอะมันเราก็ไม่มันก็ไม่ได้อันตราย
อืม เขาก็อยู่ด้วยกันได้ ถามหน่อยคือมันจะมีคำถามหลายบ้านถามเลยว่าแบบอยู่ด้วยกันได้ไหมน้องชินชิล่าน้องหมาน้องแมวอะไรเงี้ยอย่างอันเนี้ย
อืม
อืม
เขาอยู่ด้วยกันได้ไหม
อยู่ได้นะ เพราะว่าอย่างตอนแรกคือเขามาตัวเล็กกว่าชินอีก
อืม
เออเพราะว่ามาถึงปุ๊บก็ลองปล่อยให้เขาวิ่งด้วยกันเลย
อ่า
ใช่
ก็ลองดูว่าเขาจะวิ่งได้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งเขารู้ว่าเขามาทีหลัง
อ่า
มันเหมือนแบบ
ไปอ้อนพี่
เขาจะรู้อะว่าเขาเป็นตัวที่สองอะ
เขาจะไปอ้อนพี่
เออเขาก็จะไปอ้อนพี่อยากเล่นกับพี่
อืมแต่เข้าใจเลยนะพอเป็นชิวาว่าด้วยแหละไซส์หรือแรงเขา
อ่าใช่ มัน
ไม่ได้
มันค่อนข้างใกล้เคียงกัน
ไม่ได้ จะทำร้ายพี่ได้อะไรอย่างเงี้ยด้วย
ใช่ มันก็เลยทำให้ปัญหาต่างๆที่เรากังวลก็คือ
น้อยลง
ใช่
ไม่มี แต่ว่าพูดถึงปัญหาได้ข่าว2 เดือนที่แล้วมีปัญหาหนึ่งหนักมาก
อืมใช่
ในการเลี้ยงมันคือเรื่องอะไร
เชื้อราค่ะ
เราเลี้ยงมา3 ปีเราไม่เคยมีแบบนี่เชื้อราคือเชื้อราประมาณไหน
ไม่เคยมี คือไม่ใช่เชื้อราที่ชินชิล่า มันเริ่มมาจากตอนช่วงหน้าฝนแหละ ช่วงปลายปีที่แล้วที่ฝนตกหนักๆเนาะแล้วที่พอดีบ้านเรามีอุบิเหตุก็เลยต้องเอาเด็กๆทั้งหมดเลยอะไปฝากไว้ที่ฟาร์มทีนี้พอฝากเด็กที่ฟาร์มเราก็เลยปิดแอร์
อืม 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 อ่า
เออก็คือไม่ได้มาเปิดใช้ห้องนี้เลยเพราะจูกับไกก็ไม่ว่างเลย
ก็คือวุ่นวายกันครึ่งปีหลังที่แบบวุ่นวายกันทั้งหมดเด็กๆทั้งหมดก็คือไปอยู่ที่แฟรี่
เออ ใช่ ใช่ อยู่ฟาร์ม
ฟาร์มใช่
ชิง
อืม
ห้องก็เลยปิดตายว่างั้นเถอะก็คือปิดไว้
ปิดใช่ก็คือเหมือนไม่ได้เปิดเลยแอร์ก็ปิดแต่ทีเนี้ยสิ่งที่ยัง run อยู่มันคือตู้ปลาตอนนั้นที่เคยบอกว่าสามีเลี้ยงปลา
อ่า อ่าอ่า อ่าเราเลี้ยงปลา
ไกเขาก็จะมีปลามีต้นไม้อะไรของเขาอย่างเงี้ยทีนี้คือด้วยความที่ปิดไกก็จะแค่เข้ามาเปิดไฟให้อาหารเปิดไฟให้อาหาร
ให้อาหาร
เขาก็จะอยู่ในอีกโซนหนึ่งใช่เพราะมัน
เออเพราะปลามันไม่ต้องเปิดแอร์
ใช่
ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเลี้ยงแอร์อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
พอเป็นผู้ชายเนาะความสังเกตสังกามันก็จะน้อยใช่
อ่า ความละเอียดความละเอียด
ทีเนี้ยวันหนึ่งอะเหมือนจูเคลียร์อะไรเสร็จเรียบร้อยมาเปิดห้องดูเฮ้ยทำไมมันมีกลิ่นแบบเนี้ยมันเป็นกลิ่นเชื้อรา
เอออืมอืม
คือเราเข้ามาคือด้วยความที่เราอะ sensitive กับทุกอย่างอะเออ
เป็นคนเยอะ
จมูกไวหูดีอะไรอย่างเงี้ย
ตาก็ดี
เออ
ทุกอย่างดีไปหมด
ใช่พอเปิดประตูเข้ามาเราก็แบบเฮ้ยทำไมมันเป็นกลิ่นแบบนี้ก็เลยเปิดไฟแล้วก็มาแบบมองหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นแบบคือเชื้อราทั้งผนังแล้วก็ตู้อะ
ผนังคือผนังนี้เหรอ
ผนังนี้ใช่ผนังคือมองเห็นเลยอะว่าเป็นดอกรา
อ้าวแล้วทำไมนี่มันไอ้นี่ละคลีน
คลีแล้ว
ก็คือคลีนหมดแล้ว ก่อนที่จะพาเด็กเข้ามา
ก็คือเชื้อราคือขึ้นผนัง
ใช่ขึ้นผนังทั้งผนังเลยเป็นดอกเลยเป็นจุดดำๆเป็นดอกๆขึ้นมาเลยแล้วก็กรงทั้งสามแถวเนี่ยคือตรงไหนที่เป็นไม้อ่ะคือมันขึ้นมาเป็นดอกลาเลยนะ
หู
อืมคือขึ้นมาเป็นเขียวเลยอ่ะเป็นดอกเขียวๆเลยทั้งกรงเนี่ย
อืม
คือถ้าพูดง่ายๆถ้ามันเป็นเห็ดก็คือมีเห็ดโผล่ขึ้นมาแล้วว่า
เห็นเป็นไม้อ่ะ ใช่ใช่
อ่า
งั้นเถอะ
อีกนิดนึงจะมีเห็ดแล้วฉันก็ไม่เข้าใจว่าสามีฉันเข้ามาได้ยังไงเลยที่แบบนางยังปลอดภัยอยู่ เออนางน่าจะหายใจเอาเกสรลาเข้าไปในสมองบ้างแล้วล่ะส่วนหนึ่ง
ใจเขามีภูมิต้านทานที่ดี ไอเรามันเป็นพวกเซนซิทีฟ
เออ ใช่ทีนี้ก็เลยแบบโหตกใจมากตอนแรกยังแบบ แล้วกรงมันก็เพิ่งมาใช้ได้ไม่นานเนาะยังไม่เก่าเลยก็ยังคุยก็เลยโทรไปปรึกษาไงว่าเออกรงขึ้นราทำไงดีอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแม่บอกว่าสามารถขัดได้ใช่ไหม
อ่าอ่า อ่า อ่า
พอเออเอาก็เลยส่งไปให้พอฮับ ขัดให้อะไรเคลือบใหม่เรียบร้อยก็ตอนนี้ก็กรงเหมือนใหม่ค่ะแล้วก็คลีนห้องใหม่ทั้งหมดเลย
ปลาก็เลย
ก็เลยละเหตุทุกอย่าง ของคุณสามี ตู้ปลาทั้งหมดอะไรเงี้ยก็ออกไปข้างนอกหมดเลยอะไรที่แบบเป็นแหล่งกำเนิดน้ำก็คือเชิญออกไปข้างนอกค่ะ
ใครก็เอิ่ม
เออพูดไม่ออกแล้วมันก็เลยทำให้เรารู้เลยนะว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะ คือการเลี้ยงชินชิล่าอากาศอ่ะ
สำคัญ
มัน
อืม
สำคัญสำหรับจูนะพอเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เรายิ่งรู้เลยว่าจริงๆแล้วแอร์มันไม่ได้มีผลแค่เรื่องของอากาศเย็น
อืม
แต่แอร์มันทำให้อากาศแห้ง
ใช่มันช่วย
อืม
มันช่วยเรื่องความชื้น
ควบคุมอุณหภูมิด้วย
ใช่อุณหภูมิและความชื้น
และความชื้นด้วย
อืม
ใช่จริงอยู่เรามีเครื่องดูดความชื้นแต่ต่อให้มันไม่มีความชื้น
อืม
มันจะมีความอับอยู่ในนั้นอ่ะ
อืมอืม
แอร์เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งที่ช่วย
จัดการตรงนี้ได้
ควบคุมทุกอย่างใช่ก็เลยคิดว่าจริงๆอ่ะแอร์24ชั่วโมงสำหรับเราสำหรับบ้านเรานะที่แบบเลี้ยงอ่ะเราคิดว่าจำเป็น
อืม อืม
อืม
อืม
เออเออก็จริง
ถ้าแบบเราคิดว่าเราเลี้ยงลูกเราตัวหนึ่งไม่ใช่200-300
อืม คือเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีเนาะ
25,000 คุณภาพชีวิตของลูกแล้วมันไม่ใช่แค่ เราไม่ได้มองแค่ว่า เราซื้อสัตว์เลี้ยงมาหนึ่งตัวถ้าเราคิดว่าเขาคือสมาชิกในครอบครัว
อืม สมาชิกในครอบครัว
อืม
คุณทำคุณกินข้าวอร่อยได้ทำไมคุณจะดูแลสมาชิกอีกคนหนึ่งที่คุณเลือกมาเองคุณพาเขาเข้ามาอยู่ในบ้านมาอยู่ในครอบครัวเราคุณจะทำให้เขาไม่ได้อะ
เออ อืม เรื่องนี้เรื่องจริงมากๆมันก็เลยต่อยอด
ใช่ อืม
ไปอันใหม่ ด้วยความที่รักชินมากพอเริ่มรักชินเริ่มบ้าชินก็เริ่มไปซื้อของกระจุกกระจิกตกแต่งที่เป็นชิน
อืม อ่า ใช่
ก็คือพวกโตโตโร่ทั้งหลาย
ใช่ใช่
ทีนี้อีด้วยความเยอะโตโตโร่จะตั้งเฉยๆก็ไม่ได
ไม่ได้
้
ใช่
โตโตโร่ก็จะต้องมีที่อยู
ใช่
่
ตอนแรกก็คือตั้งอยู่ในกล่องโชว์โมเดลมันไม่ fulfill อ่ะมันแบบมันก็วางอยู่เฉยๆเออใช่ใช่
อืม มันอารมณ์เหมือนดูการ์ตูนโตโตโร่เราไม่อยู่ในป่าใช่ไหม
มันก็แบบอยู่แต่ในตู้มันไม่สวยก็เลยคุยกันเอ้ยจะทำยังไงเอาจะเอาโตโตโร่ไปวางไว้ตรงไหนที่มันจะดูสวยอะไรเงี้ย
เออ เออ
นี่เขาชอบไม้ชื้น
อ่า
ก็เริ่มจากเราเลี้ยงต้นไม้ของเราอยู่แล้วแล้วเราก็ไม้หนึ่งที่เราชอบมากๆคือไม้กินแมลง
อ่า
พวกสายไม้กินแมลงแล้วก็พวกไม้ที่แบบไม้ชื้นพวกบีโกเนียอะไรพวกเนี้ย
ยกตัวอย่างเดี๋ยวมันจะยากไปบิโกนงบิโกเนียไม่รู้จักไม้กินแมลงก็พวกหม้อข้าวหม้อแกงล
เออเออ โอเค
อ่าใช่
ิงอะไรอย่างนี้
ใช่ว่านกับหอยไอ้ยกับหอย
กับหอยแครง
อ่าแต่ว่าอีหม้อข้าวหม้อแกงลิงในความคิดของพี่หรือความรู้สึกของพี่ก็คืออันใหญ่ๆเปิดปากไว้แล้วก็กินแมลง
แครง อืม อ่า
แต่ในสายหม้อข้าวหม้อแกงลิง หรือว่านกาบหอยแครงใช่ไหม
อืม เออ
มันมีมากกว่านั้นมันมีสีสันมันมี
อ่า ใช
ใช่
ความสว่ยงามซึ่งพี่ก็มาเปิดโลกกะเนี้ยเหมือนกันแล้วเนี่ยพอมาเห็นจัดตู้คือแบบเฮ้ยสวยมาก
เออใช่ อืม
มีโปรเจกต์อยากจะทำไหมหลังจากที่พี่กระทุ้งกระทุ้งไปเนี่ย
ก็นี่แหละเดี๋ยวถ้าคุณเชอรี่สนใจเดี๋ยวเราคุณเชอรี่จะเป็นลูกค้ารายแรกของไกจูการ์เด้นนะคะ
โอเค โอเคสนใจสนใจคือมันสวยมากแล้วคืออันนี้ inspiration จริงๆมันมาจากอะไร
โอเค อืม ไกก็แบบเหมือนมีไอเดียแบบไปดูใน magazine มาก็เห็นพวกแบบแต่งไม้ในกลุ่ม
ร้านจัดแต่งตู้ใช่
ในเพจของเขาอะไรเงี้ยเขาก็เอามาให้ดูเนี่ยเธออยากเอาโตโต้โร่มาวางไว้ล่ะเนี่ยมันคนเนี่ยถ้าเราจัดนะเราวางเอาตุ๊กตาเธอไปวางได้นะอะไรเงี้ยแล้วก็เอ้ยเออดีนะลอง
ไม่ผิด เขาทำแบบนี้ จัดแบบนี้ อ่า
แล้วมัน
ดูซิสักทีนึงอะไรเงี้ย
แล้วมันจำลองป่าเหมือนแบบเหมือนในการ์ตูนเลย
ใช่
ใช่
เออในการ์ตูนโตโตโร่จริงๆอ่ะ
เราก็แบบเหมือนเอาจัดวางเราอยากได้ยังไงตู้ไซส์นี้เราจะวางอะไรตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็เหมือนเรามีวัตถุดิบอยู่แล้วส่วนหนึ่งแหละมีต้นไม้มีอะไรแล้วก็เออมีของแต่งมีอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เรามาจับมาวางดูเออมันก็โอเคอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เออมันคือแบบมันคือสวยแบบสวยมากๆโปรเจกต์นี้ก็คือพี่เป็นลูกค้าคนแรกนะ
อืม ใช่ ใช่ค่ะก็
ไม่ได้นะต้องคนแรกนะ
ได้เลยค่ะแล้วหลังจากนี้นะคะก็
ต้องเป็นแบบ 000001รหัสอย่างนี้เลยนะ
แล้วหลังจากนี้ก็แบบว่าเออเผื่อใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะ
อ่ะฝากเลยค่ะกันฝากเลย
เอาฝาก ไกจูการ์เด้นนะคะสามารถเข้าไปติดตามใน TikTok ค่ะได้ IG ก็มีนะคะ
อ่า อืม
เฟซบุ๊ก
ก็เข้าไปติดตามได้เออ
อ่าสุดท้ายอยากจะให้ฝากอะไรถึงเพื่อนๆหน่อย
อะไรอย่างนี้ อื อ่ะไก่ฝากก่อน
เหรอ
เพราะจูจะฝากยาว
ก็
<laughs>
ในเมื่อเราจะเอาเขามาเลี้ยงเราก็ อย่าฉาบฉวยอ่ะ
อ่า
เราก็อยากให้เราศึกษาข้อมูลมาก่อนว่าสัตว์ชนิดนี้เหมาะกับเราไหมเรารู้พฤติกรรมเขาไหมถ้าเราโอเคแล้วเราก็ค่อยไปเลือก แต่แบบพฤติกรรมฉาบฉวยคือเราเห็นปุ๊บแล้วซื้อเลยอย่างเงี้ย
อืม
บางทีเราไม่มีข้อมูลในการที่จะเลี้ยงเขาเลยเอามาก็บางทีก็เจ็บป่วยเนาะก็สงสารเขา
อืมพอเริ่มต้นอะไรแล้วมันเริ่มต้นจากเราพร้อมมันก็จะเดินทางได้อย่างดีนะ
ก็ประมาณเนี้ย มันจะดีกว่าใช่ก็อยากจะฝากจุดนี้ไว้
อ่า
จูก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมว่าก่อนที่จะเลี้ยงก็อย่างที่บอกว่าทุกอย่างคือเริ่มจากความพร้อม
อืม
มันไม่ใช่พร้อมแค่วันนี้ที่เราอยากเลี้ยงเขาฉันมีเงินซื้อเขามีเงินซื้อกรงเขาซื้อของแต่งให้เขาแต่คุณต้องเผื่อไปถึงวันข้างหน้าที่เขาเจ็บป่วยด้วยค่าใช้จ่ายในการเจ็บป่วย
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเงินหมดค่ะ
อืม
มันไม่ใช่แค่วันเขาจะอยู่กับเราไปยาวๆแค่นี้วันหนึ่งถ้าเขาไม่สบายท้องเสียต้องไปนอนโรงพยาบาลแอดมิดคืนหนึ่งเท่าไหร่
อืม
อะไรเงี้ยมันคือค่าใช้จ่ายทุกอย่างอะค่ะแล้วยิ่งเลี้ยงมันคือความผูกพันการที่คิดว่าเลี้ยงซื้อมาก่อนเลี้ยงได้ก็ได้เลี้ยงไม่ได้ก็เดี๋ยวปล่อยขายต่อคือเขาถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแค่สัตว์เลี้ยงแต่เขาก็มีจิตใจ
เขารู้สึก
ใช่คือเขามีความรู้สึกมันไม่ใช่แค่ชินชิล่ามันไม่ใช่คืออย่างเนี่ยน้องหมาน้องแมวทุกอย่างเหมือนกันหมด
เขารู้สึก จริงๆสัตว์เลี้ยงทุกอย่าง
ใช่ใช่คือเขาก็มีความรู้สึกอะมีจิตใจเหมือนกันการที่เราจะแบบเลี้ยงเขาอยู่ดีๆแล้วย้ายเขาออกไปยกเขาออกไปจากคือมันง่ายซื้อเขามาแล้ววันนึงข้างที่แบบว่าไม่ไหวแล้วก็แค่ยกเขาออกไปจากตัวเราจากชีวิตเราแต่ว่ามันคืออีกหนึ่งชีวิต
อืม อืม
ที่เราไม่รู้ว่าเรายกเขาให้ไปแล้วอะและอีกบ้านนึงที่รับเขาไปจะดูแลยังไง
เขาจะดูแลยังไง
นะคะก็อยากให้คิดแบบ
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งด้วยก็เลยทำใจขายลูกไม่ได้
ใช่ส่วนหนึ่ง มันก็เป็นเรื่องเซนซิทีฟอะเนาะเพราะว่าพอมันเป็นชีวิตอีกหนึ่งชีวิตก็อยากให้แบบก่อนที่จะรับมาอะไรเงี้ยก็ศึกษาให้ดีๆให้มั่นใจ
อืมอืม อืม
ว่าแบบคุณสามารถดูแลเขาได้ทั้งชีวิตเพราะว่าเขาไม่ได้อายุแค่เดือน2เดือนเขาอายุเป็น10ปี
ก็จริง
ค่ะ
อันนี้เรื่องจริงเลย
ใช่
โหคลิปนี้ได้อะไรดีๆเยอะมากมาบ้านนี้บอกเลยครบจบทุกอย่างจริงนะคะก็ถ้าท่านใดสนใจก็ไปติดตามไกรจูชิน
ไก่จูการ์เด้นด้วยนะคะ
ในเรื่องของชินชิล่าแล้วก็ไกรจูการ์เด้นสำหรับการแต่งไม้น้ำโอเคสุดท้ายนะคะก็ฝาก
ค่ะ ต้นไม้
Fairychin Channel ด้วยนะคะกับรายการคนคุ้นชินแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่า EP หน้าเราจะไปที่ไหนแต่รับรองว่ามีอะไรให้ซึมซับได้เรียนรู้อีกเยอะมากๆสุดท้ายก็ขอบคุณไกลกับจูนะคะสำหรับวันนี้ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ค่ะ
ับ
ะ
แล้วก็วันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ